คุณผู้ชมคะการไขความลับเกี่ยวกับระบบสุริยะก็เป็นภารกิจที่นาซาก็พยายามมุ่งมั่นอย่างมากนะคะและก็ได้เปิดเผยภาพถ่ายของชั้นบรรยากาศดาวพฤหัสออกมาล่าสุดนะคะเพื่อที่จะเรียนรู้ถึงระบบแก๊สและระบบสุริยะจักรวาลด้วยไปติดตามรายงานจากคุณวณีนาถอ่อนพันนาค่ะ
And you can see all these
นี่เป็นหลักฐานการค้นพบ
primary features that we collected and came along, arrived in 2016,
ใหม่จากยานจูโน่ โดยมีทีมจากห้องแลบ JPL ของ NASA คอยติดตาม ภารกิจโคจรรอบดาวพฤหัสบดีให้เห็นภาพที่สมบูรณ์ขึ้น
and we got our first glimpse. And Alessandro will talk about the polar cyclones, the stability, some of the different layers.
โดยเฉพาะลักษณะของชั้นบรรยากาศที่มีสีสัน เป็นแถบคาด
The top, because it's lighter, is actually
เอกลักษณ์ ของดาว และสิ่งที่ อยู่ใต้ก้อนเมฆที่เรามองไม่เห็น
the bottom, because it's browner,
หรือแม้แต่ กระทั่งจุดแดงใหญ่หรือว่า The Great Red Spot
colder. So there's an inversion.
ว่ามีลักษณะอย่างไรค่ะ
So this is an anticyclone, it's kind of spinning around in the opposite
ลอรี่เก รส ผู้อำนวยการ แผนกวิทยาศาสตร์ดาวเคราะห์ของนาซาระบุว่า
direction that the previous one was.
ยานอวกาศจูโน่
And again, if you look to the right,
ได้เปิดคลังข้อมูลใหม่เ กี่ยวกับความลึกลับของดาวพฤหัสบดี
you can see how this evolves as we
โดยให้ข้อมูลเกี่ยวกับกระบวนการในชั้นบรรยากาศของดาวที่จะช่วยให้เราเข้าใจระบบสุริยะได้มากขึ้น
They let it passing deep.
เครื่องวัดรังสีไมโครเวฟ MWR ของจูโน่ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถมองดูใต้ยอดเมฆของดาวพฤหัสบดี
Vortex
และสำรวจโครงสร้างของพายุที่หมุนวนจำนวนมากได้
gigantic. This thing's the size of the Earth.
ถ้ามาดูระดับผิวดาวนะคะจะเห็นจุดเด่นที่สำคัญก็คือ
The early telescopes, images, and
จุดพายุหมุนใหญ่ หรือว่า The Great Red Spot
hand drawings show that Jupiter had some giant.
หรือว่าจุดไข่แดงนะคะเป็นเอกลักษณ์ของดาว
Alessandro will
ลักษณะของพายุก็คือเป็นแอนตี้
talk about the polar cyclones, the stability, something that we've been monitoring since their discovery, and how they have evolved.
ไซโคลน มีการ หมุนทวนเข็ม นาฬิกา มีความเร็วเกือบ 300 กิโลเมตรถึงเกือบ 700 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
And even though it's not round like a stretched out,
จุดนี้นะคะมีขนาดใหญ่ กว่าโลก 3 เท่า
the winds are circulating around in
มีความหนาหลายชั้น
direction.
เป็นจุดที่ดึงดูดให้ นักวิทยาศาสตร์ศึกษา
And on the right-hand side, you see how
มาเกือบ 2 ศตวรรษแต่ถ้ามาเปิดดูลักษณะโครงสร้างแต่ละ
Here, deeper than ever before.
ชั้นของพื้นผิวดาวนะคะจะเห็นได้ว่าผิวดาวด้านนอกที่เป็นชั้นก้อนเมฆ
Can you peer through this What they
จะมีพายุลมกรดลักษณะเป็นแถบ
shallow fissures. Those are
แถบที่ใกล้กันนะคะจะมีทิศทางลมตรงข้ามกันค่ะถัดลงไปอีกชั้นของก้อนเมฆนะคะเราจะเห็นโครงสร้างด้านในที่ใช้แทนสีฟ้านะคะจะเห็นทิศทางของลมและการเคลื่อนที่ของแก๊สที่เป็นองค์ประกอบของดาวอย่างน่าอัศจรรย์แต่ละชั้นที่ใกล้กันค่ะจะมีลมหมุนวนในทิศทางตรงข้ามกันนะคะ ลึกจากนั้นนะคะก็จะเห็นแถบทิศทางการไหลวนของลมแต่ละชั้นที่สวนทางเช่นกันถ้าทิศทางลมจากตะวันตกไปตะวันออกลมที่อยู่ชั้นบรรยากาศถัดไปในโซนสีฟ้าจะหมุนตามเข็มนาฬิกา เช่นเดียวกับลมจากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตกในโซนสีฟ้าก็จะหมุนตามเข็มนาฬิกาเช่นกันนะคะ ซึ่งการค้นพบลักษณะแบบนี้แสดงให้เห็นถึงบริเวณที่ก่อตัวของก้อนเมฆที่อาจจะขยายขึ้นได้ ใต้ความลึกของแต่ละชั้นที่แสงแดดส่องถึง และเครื่องมือที่สามารถศึกษาสนามแรงโน้มถ่วงของดาวพฤหัสบดีได้อีกด้วยค่ะ สำหรับยานจูโน่นะคะเดินทางที่ความเร็วประมาณ 29,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เข้าสู่วงโคจรของดาวพฤหัสบดีในปี 2016 เครื่องมือพิเศษของยานค่ะได้ติดตามริ้วแถบของเมฆที่ปั่นป่วนของดาวอย่างต่อเนื่องสำหรับดาวพฤหัสบดีอยู่ห่างจากโลกประมาณ 650 ล้านกิโลเมตร เป็นดาวแก๊สใหญ่ มีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่าโลก 11 เท่า เทียบปริมาตรก็คือสามารถจุโลกได้ 1,300 เท่าค่ะ การศึกษายังทำให้ทางนักวิทยาศาสตร์ยังคงพยายามไขปริศนาว่าลมเจ็ตสตรีมหรือว่าลมกรดก่อตัวอย่างไร แก๊สและองค์ประกอบต่างๆของดาวนั้นมีการหมุนเวียนอย่างไรอีกด้วยค่ะ มณีนาถอ่อนพันนา ไทย PBS รายงาน
Monitoring since their discovery.